น้ำตาไหลคลิปแรก แพทและลูกชายเจอเบนซ์เรซซิ่งกอดสุดคิดถึง หลังแฟนๆแห่กดไลค์แห่คอมเมนต์ยินดีกันอย่างสนั่น เมื่อได้เห็นโมเมนต์แพทณปภาโพสต์ภาพเบนซ์เรซซิ่งหลังได้รับอิสรภาพ ก็ได้ตรงมาหาน้องเรซซิ่งลูกชายสุดที่รัก เปิดภาพแรกพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก และระบุเป็นอีโมจิรูปหัวใจ ด้านเจนจินดาเพื่อนสนิทแพทณปภาได้โพสต์โมเมนต์ที่ไม่ได้ออกสื่อ ขณะที่แพทพาลูกชายไปรับเบนซ์ก่อนจะกลับไปที่บ้านพร้อมกัน พร้อมกับบรรยากาศรอยยิ้ม เจนถามเบนซ์ว่าแพทเป็นยังไงบ้าง เบนซ์ก็ตอบว่าสวยเหมือนเดิม ด้วยแพทบอกติดตลกว่าสวยเหมือนเดิมได้ยังไงทำมาเยอะ เจนก็ถามอีกว่ามีอะไรจะฝากบอกเขาหน่อยไหม เบนซ์ก็ตอบว่าครับผมดีใจ พร้อมกับโมเมนต์กอดกันสามคน ด้านเจนยังบอกอีกด้วยว่า หลังจากนี้พี่เบนซ์ขอเวลาตั้งหลักก่อน ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง อาจจะมีบวชสักระยะ แต่ไม่รู้ว่าช่วงไหน แพท เบนซ์กับคุณย่าก็คุยกัน และมีการคุยกันเรื่องเลี้ยงดูเรซซิ่งว่าในหนึ่งสัปดาห์เรซจะมานอนกับป๊าป๊ากี่วันยังไง เพราะทางเบนซ์และคุณย่าก็เอ็นดูคิดถึงเรซมาก ส่วนที่หลายคนโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ แพท เรซซิ่ง และเบนซ์จะยังไงต่อ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไป ต้องให้เบนซ์และแพทเขาเป็นเรื่องคนสองคน
เร็วดีๆเอาดีๆ เออเร็วๆกอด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 
สามคนสามคน
เร็วเร็วกอดหน่อยเร็ว เออ
เดิม
ถามเขาว่าอะไรถามเขาว่าอะไร
ฉันสวยเหมือนฉันสวยเหมือนเดิมเหรอ
เขินแทน
สวยเหมือนเดิม
กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะ
ทำอะไรที่แหเข็มยังกลัวอยู่เลยบอกทำมาเยอะ
เออ มีอะไรจะฝากบอกเขาหน่อยไหมคะสอง ครับผมเหรอ แค่นี้เหรอ
ดีใจดีใจ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ